ทีนี้มาถึงในโซนครัวนะครับ หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าครัวเราจะทำยังไงดี ควรจะวางลักษณะไหน ก็จะมีหลาย ๆ ท่านที่อาจจะเคยได้ยินว่าเวลายืนหันหน้าเข้ามาตัวบ้าน ขวาธาตุไฟซ้ายธาตุน้ำก็เอาครัวไปไว้ตรงธาตุไฟ นะครับ วางตำแหน่งนั้นไว้ก่อนเลยทำครัว แต่ในศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุก็คือว่า ท่านไปอยู่ในโซนหลังบ้านแล้วก็ดูเลยนะครับว่า ลมพัดมาจากทางนี้ไปทางนี้ หรือว่าพัดจากทางนี้มาทางนี้ ซึ่งพอมาอยู่ในโซนครัวแล้ว ลักษณะลมจะพัดมาจากทางขวาและไปทางซ้ายนะครับ ฉะนั้นในการออกแบบครัวให้ถูกลักษณะเราก็จะต้องวางไว้ที่ตำแหน่งปลายลม เพราะว่าในขณะที่ประกอบอาหารควันแล้วก็กลิ่นต่างๆ จะได้พัดพาออกไปภายนอกของตัวบ้านนะครับ แล้วก็ที่สำคัญถ้าเกิดว่าท่านได้ออกแบบครัวไว้แล้ว ในขณะที่ประกอบอาหาร ถ้าเกิดควันหรือกลิ่นอาหารไหลเข้าสู่ตัวบ้าน ท่านก็สามารถปิดประตูที่เชื่อมต่อระหว่าง ครัวแล้วก็โซนภายในบ้านนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะทำให้ควันและกลิ่นอาหารไม่เข้าสู่ภายในตัวบ้านแล้วครับ